ครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผอ.ทวีชัยนะครับและท่านคุณพัชรพลนะครับคุณปริญญา นะครับที่ได้ให้ ความรู้นะครับความเข้าใจนะครับในเรื่องของ EPR กับพวกเราในวันนี้ นะครับ อันนี้ขนาดเป็น อี พี หนึ่งนะครับยังเข้มข้นขนาดนี้คิดว่าต่อไปสามชั่วโมงนะครับคงจะไม่เพียงพอละนะครับ วันนี้เราก็ได้รับรู้แล้วว่า EPR นะครับคืออะไรนะครับ EPR มีความสำคัญอย่างไร นะครับแล้วก็แผนในการดำเนิน EPR ของประเทศเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็พวกเราจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับในการ กันยังไงบ้างนะครับซึ่งซึ่งถือว่าวันนี้ก็ได้ตอบนะครับตอบโจทย์นะครับของพวกเราทั้งหมดตามที่เรา ตั้ง วัตถุประสงค์ไว้นะครับเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า TIPMSE นะครับสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และสิ่งแวดล้อม นะครับ เอ่อ เราได้ มีการที่จะต้องประสานความร่วมมือนะครับในในทุกๆส่วนเราเป็นตัวแทนของ ผู้ประกอบการนะครับภาคอุตสาหกรรมนะครับในการที่จะทำงานร่วมกับภาครัฐนะครับซึ่งขณะนี้ในปัจจุบันนะครับเราก็มีองค์กรแห่งความร่วมมือนะครับในการที่ขับเคลื่อนในเรื่องการจัดการบรรจุภัณฑ์ นะครับเพื่อความยั่งยืนนะครับซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ทั้งทั้งหมดแล้วนะครับประมาณร้อยองค์กรนะครับที่ประกาศเจตจำนงนะครับในการที่จะร่วมกันนะครับในการที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนนะครับเพื่อ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับในสิ่งที่พวกเราได้ได้ได้คุยกันมาทั้งหมดในวันนี้นะครับและสิ่งที่อยากจะขอเชิญชวนก็คือว่าวันนี้ที่ทราบนะครับเรามีผู้ลงทะเบียนนะครับในการที่จะเข้ามาร่วมรับฟังนะครับในวันนี้เนี่ยถึงสองร้อยท่านนะครับในในทางออนไลน์นะครับก็ขออยากเชิญชวนนะครับอยากให้พวกเราเองนะครับได้มีโอกาสนะครับมาประกาศเจตจำนงนะครับอย่างน้อยคือความตั้งใจของพวกเราว่าเฮ้ยเรา พร้อมแล้วล่ะนะครับ เราอย่าอย่าอย่าเรียกว่าพร้อมได้ทันทีหมายว่าอย่างน้อยถ้าใจเรามานะครับเรามองเห็นในสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่เนี่ยมันเป็นคุณค่านะครับทั้งตัวองค์กรเราเองนะครับหรือความผลประโยชน์ของประเทศชาติของเราก็ดีนะครับเรามาร่วมกันนะครับประกาศเจตจำนงนะครับในงาน เอส เอ็กซ์ นะครับสองพันยี่สิบสี่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่สองตุลาคมด้วยกันนะครับแล้วก็เราคาดหวังว่าเราจะมีองค์กรนะครับความร่วมมือหรือภาคีนี่อาจจะถึงสองร้อยนะครับองค์กรนะครับคุณปฏิญญาใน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 ปีนี้ นะครับและนอกเหนือจากในการประกาศเจตนารมณ์นะครับในวันนั้นแล้วนะครับเราก็มีช่องทางนะครับในการที่จะให้พวกเรานะครับได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกับของสถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมกันทำกิจกรรมในส่วนของ PackBack ที่ชลบุรีนะครับก็ดีนะครับหรือการเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของสถาบันนะครับการจัดการบรรจุภัณฑ์ก็ดีนะครับนี่คือเป็นเป็น หนทางในการที่พวกเราจะได้มีโอกาสในเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการทำงานร่วมกันนะครับและขับเคลื่อน เรียกว่าขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกันนะครับในเรื่องของการจัดการบรรจุภัณฑ์นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ที่เข้าร่วมประชุมสัมมนาในวันนี้นะครับและขอปิดประชุมนะครับขอบพระคุณมากครับ